ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบ ฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายกฤษดา ฉ่ำมณี ผู้แทนบัณฑิต มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ขอพระราชทานพระราชวโรกาส นำบัณฑิตที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้า
สวัสดีครับที่นี่มอวนพาทุกท่านมาพูดคุยกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจบัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับและนี่คือบัณฑิตผู้นำกล่าวคำปฏิญาณ
นายกฤษดาชมณี จะเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรปีการศึกษา
จะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี
2566 นะครับจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับบัณฑิตโอห์มกฤษดา
ประกอบสัมมาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ฉ่ำมณีนะครับบัณฑิตสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับอยู่กับผมตรงนี้สวัสดีครับโอห์มครับ
ครับสวัสดีครับ
ในเบื้องต้นต้องขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างครับโอมครับ
ครับรู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกประทับใจครับที่ได้เป็นหนึ่งในบัณฑิตของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแห่งนี้ครับผม
ครับแล้วก็ที่สำคัญโอมก็เป็นตัวแทนบัณฑิตนะครับในการ
กล่าวคำปฏิญาณ
นำกล่าวคำปฏิญาณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ครั้งหนึ่งเราเป็นบัณฑิตเราได้มานำกล่าว ตรงนี้ครับรู้สึกประทับใจมากๆครับผม
ครับ
ครับ
แล้วเรา มีการเตรียมการยังไงบ้างหรือว่าพี่ๆที่คณะเขามีการฝึกซ้อมยังไงบ้างครับ
ครับผมโดยเริ่มต้นจาก ทางสาขาไฟฟ้าก่อนนะครับมีอาจารย์ครับติดต่อผมมาแล้วก็ให้ผมทดลองพูดแล้วก็อัดคลิปส่งให้ท่านก่อนครับจากนั้นก็คัดเลือกโดยคณะครับผมแล้วคณะก็ได้จัดเตรียมการพูดแล้วก็ท่าทางลักษณะการเดินต่างๆให้กับผมครับ แล้วก็จนได้มากลายมาเป็น
ครับ
ตัวแทนในการนำกล่าวคำปฏิญาณในครั้งนี้ครับผม
ซึ่งจะเป็นผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้นำกล่าวคำปฏิญาณแล้วก็ยืนต่อหน้าพระพักตร์ด้วย
ใช่ครับ
ตรงนั้นรู้สึกประหม่าไหม
ครับผมในช่วงฝึกซ้อมแรกๆจะ ค่อนข้างตื่นเต้นนิดหน่อยครับเพราะว่า เรา เพราะว่าในตอนนั้นนะครับเราเดินออกมาแค่คนเดียวทุกอย่างทุกสายตาครับมองมาที่เราก็ค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึงครับแต่หลังจากที่ได้ซ้อมผ่านไป หนึ่งครั้งสองครั้งครับก็เริ่มชินแล้วก็หายตื่นเต้นแล้วครับ
มีถ้อยคำไหนบ้างครับบทข้อความไหนบ้างที่ทำให้ โอมรู้สึก ภาคภูมิใจ เป็นพิเศษเลยในข้อความนำกล่าว
ครับจะมีอยู่ท่อนหนึ่งครับที่กล่าวว่าเราจะใช้วิชาความรู้นะครับที่ได้รับจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นะครับไปใช้ในทางที่ชอบนะครับแล้วก็คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมยิ่งกว่าผลประโยชน์ส่วนตนของเราเองนั่นเองครับ
และใช้วิชาความรู้ที่ได้รับ จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ไปในทางที่ชอบ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม ยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตน
โอ้ครับนั่นก็เป็นคำปฏิญาณของบัณฑิตทุกๆคนเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของ
ใช่ครับ
บัณฑิตแล้วก็ ความภาคภูมิใจของวงตระกูลนะครับของโอมนี่คนพื้นเพที่ไหนครับ
ครับ ผมเป็นคนอุบลเลยครับครับ
อุบลราชธานีมัธยมจากไหนครับ
ใช่ครับ จากโรงเรียน60พรรษาวิทยาคมอุบลราชธานีครับ
เห็นบอกว่าโอมเป็นบัณฑิตเกียรตินิยมด้วย
ใช่ครับ <laughs> อันดับที่หนึ่งครับผม
เกียรตินิยมอันดั บหนึ่ง
ใช่ครับ
ผลการเรียนตลอดหลักสูตรเท่าไหร่ครับ
3.80ครับผม ครับ
3.80 โอ้ถือว่าสูงมากนะครับมีความสามารถที่โดดเด่นมากและปัจจุบันนี้ล่ะครับ
ปัจจุบันนี้กำลังเรียนต่อในระดับบัณฑิตศึกษาครับหรือว่าปโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเหมือนเดิมครับสาขาไฟฟ้าเหมือนเดิมครับผม
ก็ต่อเนื่องเลย
ใช่ครับผม
นะครับเป็นไงบ้างในเรื่องของการเรียนระดับปริญญาตรีปโทนี้แตกต่างกันไหม
ครับมีความแตกต่างกันมากๆเลยครับเนื่องจากว่าในตอนเรียนปริญญาตรีนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษานะครับจะเป็นคนที่คอย assign งานมาให้เราครับแล้วก็ท่านจะติดตามงานจากเรา เรื่อยๆเป็นระยะระยะครับแต่ว่าในระดับบัณฑิตศึกษาแล้วนะครับเราจะต้องเป็นคนขับเคลื่อน โปรเจกต์ด้วยตัวเองครับมีการนำเสนอทุกอย่างด้วยตัวเองเราต้องค้นหาข้อมูลเองและก็เสนออาจารย์ที่ปรึกษาเองครับผม
แล้วโอมเราทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ครับ ผมได้ พูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาครับว่าจะทำเป็น multi-level inverter ครับหรือว่าตัวอินเวอร์เตอร์หลายระดับนั่นเองครับผมซึ่งในตอนปริญญาตรีนะครับผมได้ทำเป็นอินเวอร์เตอร์2ระดับแล้วนะครับแต่ว่า ก็จะมีข้อเสียต่างๆครับที่ยังพิสูจน์ไม่ค่อยได้ครับก็เลยจะมาทำเป็นตัว5 level หรือว่า multi level เพื่อตอบปัญหาใน ทางไฟฟ้านี้ให้ได้ครับผม
ครับอ่ะก็จะเป็นกำลังใจให้แล้วก็สู่ความสำเร็จในระดับบัณฑิตศึกษาต่อไปนะครับแล้วก็ความสำเร็จในครั้งนี้อยากขอบคุณใครพิเศษบ้างครับโอมที่ทำให้เราก้าวมาถึงจุดนี้ครับ
ครับผมเริ่มต้นต้องขอบคุณครอบครัวเลยครับที่ให้เวลาและก็สนับสนุนทุกอย่างเลยครับในการเรียนของผมให้กำลังใจและก็แรงบันดาลใจครับในการขับเคลื่อนตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่ครับจนได้มาเรียนในระดับบัณฑิตศึกษาครับและก็เพื่อนๆและก็อาจารย์ครับที่ให้โอกาสผมในการฝึกงานในการลงมือปฏิบัติใช้งานอุปกรณ์จริงๆครับผม
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ บัณฑิตโอมกฤษดา ฉ่ำมณีนะครับบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นบัณฑิตผู้นำกล่าวคำปฏิญาณในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนและการทำงานต่อไปนะครับขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตโอมนะครับและบัณฑิตทุกๆท่านของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับขอแสดงความยินดีด้วยครับโอมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ที่นี่ม.อุบลลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบ ฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายกฤษดา ฉ่ำมณี ผู้แทนบัณฑิต มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ขอพระราชทานพระราชวโรกาส นำบัณฑิตที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้า นายกฤษดา ฉ่ำมณี จะเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี ประกอบสัมมาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และใช้วิชาความรู้ที่ได้รับ จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ไปในทางที่ชอบ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม ยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตน ข้าพระพุทธเจ้า จะเคารพนับถือครูอาจารย์ และจะเทิดทูนเกียรติ แห่งมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม